สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่ม LGBTQ+ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่อง LGBTQ+ โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกมลชนก สีดอนซ้าย ชั้นม.2/11 เลขที่10ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิง Chansong Wichitchariya ชั้นม.2/11 เลขที่13ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงรัตนาวลี สุดดี ชั้นม.2/11 เลขที่26ค่ะ
รายงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้ I20202 ค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญ LGBTQ คือคำที่ใช้เรียกกลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ แต่ละตัวอักษรมีความหมายดังนี้ L ย่อมาจากเลสเบี้ยน หมายถึงผู้หญิงที่ชอบผู้หญิงเหมือนกัน G ย่อมาจากเกย์ หมายถึงผู้ชายที่ชอบผู้ชายเหมือนกัน B ย่อมาจากไบเซ็กชวล หมายถึงบุคคลที่ชอบทั้งสองเพศ T ย่อมาจากทรานส์เจนเดอร์ หมายถึงบุคคลที่เป็นชายข้ามเพศ และเกย์หรือเป็นหญิงข้ามเพศและเลสเบี้ยนก็ได้ค่ะ Q ย่อมาจาก Queer หมายถึงคำที่ใช้เรียกชนกลุ่มน้อยทางเพศวิถีและอัตลักษณ์ทางเพศ แต่ถึงเพศทางเลือกจะมีมากมายเพียงใด แต่ก็มีผู้คนบางกลุ่มที่ยังไม่เปิดใจยอมรับ จุดกำเนิดของการใช้คำว่า LGBTQ ในทศวรรษที่ 1990 เพื่อต้องการใช้คำว่า LGB แทนคำว่าเกย์ ซึ่งมาจากกลุ่ม LGBT Community ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษที่ 1980 คนในสังคมมีอยู่สองกลุ่ม แบ่งเป็นคนที่ยอมรับ LGBTQ+ และไม่ยอมรับ ในกลุ่มบุคคลที่ยังไม่ยอมรับมักมีการเหยียดเพศ ล้อเลียน ไม่สนับสนุนอัตลักษณ์ทางเพศ และยังมักจะกลั่นแกล้งกลุ่มบุคคล LGBTQ+ อีกด้วยค่ะ
วัตถุประสงค์ในการศึกษา 1. เพื่อให้ผู้คนเข้าใจในเพศวิถีมากขึ้น 2. เพื่อไม่ให้เกิดการกลั่นแกล้ง ล้อเลียน และดูถูกอัตลักษณ์ทางเพศในสังคมไทย 3. เพื่อทำความเข้าใจบรรทัดฐานทางสังคมที่เป็นอันตรายหรือเป็นรากฐานของปัญหาต่างๆ สมมติฐานการศึกษา 1. LGBTQ+ คือกลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศที่สังคมไทยยังไม่เปิดรับมากนัก 2. ประชากรทั่วโลกไม่ได้มีแค่2เพศเท่านั้น 3. การเรียกร้องสิทธิ์ในการขอจดทะเบียนสมรสของ LGBTQ+ ในประเทศไทยค่ะ ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. ผู้คนมีความเข้าใจในเพศวิถีและมีการยอมรับมากขึ้น 2. กลั่นแกล้ง ล้อเลียน และดูถูกอัตลักษณ์ทางเพศในสังคมไทยน้อยลง 3. กลุ่ม LGBTQ+ มีความเท่าเทียมกันในสังคมมากขึ้นค่ะ ขอบเขตของการศึกษา 1. ความหมายของอักษรแต่ละตัวในคำว่า LGBTQ+ 2. สัญลักษณ์ของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศ 3. การเรียกร้องสิทธิ์ในการขอจดทะเบียนสมรสของ LGBTQ+ 4. สำรวจความคิดเห็นของนักเรียนโรงเรียนบ้านไผ่ ชั้นมัธยมต้นจำนวน 22 คน มัธยมปลายจำนวน 26 คนค่ะ วิธีการดำเนินการศึกษาค้นคว้า 1. ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง นักเรียนโรงเรียนบ้านไผ่ระดับชั้นมัธยมต้นจำนวน 22 คน เป็นนักเรียนชาย 4 คน นักเรียนหญิง 18 คน ระดับชั้นมัธยมปลาย 26 คน เป็นนักเรียนชาย 11 คน นักเรียนหญิง 15 คนค่ะ 2. เครื่องมือที่ใช้ในการสำรวจ แบบสอบถาม Google Form 3. การเก็บรวบรวมข้อมูล กำหนดหัวข้อเรื่องตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายน พ.ศ. 2564 และได้เริ่มทำโครงงานในวันที่ 25 กันยายน พ.ศ. 2564 โดยหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต เอกสารที่เกี่ยวข้อง แบบสอบถาม และแบบสัมภาษณ์ค่ะ
เอกสารที่เกี่ยวข้อง การศึกษาค้นคว้าเรื่อง LGBTQ+ ผู้จัดทำได้มีการศึกษาตามเอกสารที่เกี่ยวข้องดังนี้ 1. ความหมายของ LGBTQ+ 2. ความหมายของตัวอักษรแต่ละตัว 3. สัญลักษณ์ของกลุ่ม LGBTQ+ ค่ะ 1. ความหมายของ LGBTQ+ LGBTQ+ เป็นตัวอักษรย่อที่มาจากคำว่า Lesbian Gay Bisexual Transgender Queer ปรากฏการใช้มาแต่ทศวรรษ 1990 และดัดแปลงมาจากอักษรย่อ LGBT ที่ซึ่งนำมาทดแทนใช้คำว่า เกย์ เพื่อสื่อถึงชุมชน LGBT และรูปแบบอื่น ๆ ใช้เป็นคำกลาง ๆ เพื่อสื่อถึงเพศวิถีและอัตลักษณ์ทางเพศของบุคคล ในภาษาไทยเรียกกลุ่ม LGBTQ+ ว่า กลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ 2. ความหมายของตัวอักษรแต่ละตัว L เท่ากับ Lesbian เป็นเพศหญิงที่ชอบเพศหญิงด้วยกัน G เท่ากับ Gay เกย์คือสถานภาพของเพศชายที่ชอบเพศชายด้วยกัน B เท่ากับ Bisexual เป็นกลุ่มที่สามารถชอบได้ทั้งเพศชายและเพศหญิง T เท่ากับ Transgender ความหมายคือคนที่เกิดมามีเพศธรรมชาติ ซึ่งก็หมายความว่ามีอวัยวะที่บ่งบอกว่าตนเป็นเพศอะไร แต่ไม่ต้องการเป็นเพศนี้ และต้องการเปลี่ยนแปลงตนเองให้เป็นเพศอย่างที่ต้องการ Q เท่ากับ Queer Queer เป็นกลุ่มบุคคลสุดท้ายที่หมายถึงจะชอบเพศอะไรก็ได้ในบรรดากลุ่ม LGBTQ+ ค่ะ 3. สัญลักษณ์ของกลุ่ม LGBTQ+ สัญลักษณ์ของกลุ่ม LGBTQ+ คือธงสีรุ้ง และแต่ละตัวอักษรจะมีธงสีที่แตกต่างกันออกไป โดยธงสีรุ้งที่มาเป็นสัญลักษณ์ของคนกลุ่มนี้ มีจุดเริ่มต้นการออกแบบของกิลเบิร์ต บาร์เกอร์ ศิลปินชาวอเมริกัน และนักขับเคลื่อนสิทธิมนุษยชนของเกย์ในปี 1978 ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากธงชาติของสหรัฐอเมริกา ในวาระฉลองครบรอบ 200 ปี ในปี 1976 โดยในแรกเริ่ม ธงนี้มีด้วยกันทั้งหมด 8 สี ได้แก่ ฮอตพิงค์ ที่มีความหมายสื่อถึงเรื่องเพศ สีแดงหมายถึงชีวิต สีส้มหมายถึงการเยียวยา สีเหลืองหมายถึงแสงอาทิตย์ที่ส่องสว่าง สีเขียวหมายถึงธรรมชาติ สีฟ้าทัวร์ควอยซ์หมายถึงเวทมนต์ สีน้ำเงินม่วงหมายถึงความสามัคคี สีม่วงหมายถึงจิตวิญญาณอันแน่วแน่ การเรียกร้องสิทธิของกลุ่ม LGBTQ+ ในไทย เนื่องด้วยปัจจุบันกลุ่ม LGBTQ+ ในสังคมนั้นมีมากขึ้น ทำให้เกิดการรวมตัวกันเพื่อเรียกร้องสิทธิและความเท่าเทียมกันในสังคม เพราะบางคนโดนบูลลี่ โดนกลั่นแกล้งและดูถูกมากมาย เพราะการเป็นตัวของตัวเอง และมีการออกมาเรียกร้องให้มีการจดทะเบียนสมรสระหว่างเพศเดียวกัน แต่ทางรัฐบาลไทยก็ยังคงไม่อนุญาตให้มีการจดทะเบียนสมรสระหว่างเพศเดียวกัน ด้วยเหตุผลที่ว่ามีลูกไม่ได้ และยังมีความไม่เท่าเทียมในการดำเนินชีวิต ที่ต้องโดนกระทำ โดนเหยียดเพศกลั่นแกล้ง และเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตนเอง พวกเขาจึงรวมกลุ่มกันขึ้นมาและออกมาเรียกร้องสิทธิที่ควรได้รับจากทุกคน
สรุปองค์ความรู้จากการศึกษา จากการศึกษาค้นคว้าเรื่อง LGBTQ+ ผู้ศึกษาได้เสนอผลการดำเนินงานดังนี้ 1. LGBTQ+ คือกลุ่มคนที่ยังไม่ค่อยได้รับการยอมรับมากในประเทศไทย 2. ความรักไม่ได้มีแค่สองเพศเท่านั้น จากแบบสอบถาม Google Form ของนักเรียนโรงเรียนบ้านไผ่ พบว่านักเรียนส่วนใหญ่สนับสนุน LGBTQ+ และมีความคิดเห็นมาตามดังนี้ค่ะ ข้อเสนอแนะ การศึกษาเรื่อง LGBTQ+ มีข้อเสนอแนะดังนี้ 1. ข้อเสนอแนะเพื่อนำผลการศึกษาค้นคว้าไปใช้ 1.1 เพื่อที่จะได้เผยแพร่เรื่องราวของกลุ่ม LGBTQ+ ให้ผู้คนที่ยังไม่ทราบได้เข้าใจ 2. ข้อเสนอแนะเพื่อนำไปใช้ในการศึกษาค้นคว้าต่อไปนี้ 2.1 สามารถใช้ศึกษาค้นคว้าในรายวิชาสังคมศึกษาและสุขศึกษาได้ค่ะ
พวกเราทั้ง 3 คนขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดพวกเราทั้ง 3 คนต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ